สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เจ๊วานพามาดูเฮ้าพี่สาวนะคะ ที่เพาะกล้าไว้ นี่ นี่เลย อันนี้มะเขือเปราะ นี่กะเพรา นี่ถั่ว ถั่วมีทุกถั่วเลยนะคะ นี่มีแตงไทย แตงไทยมีถั่ว นี่แตงไทยกะเพรา ยังเล็กอยู่เลยค่ะ นี่เพิ่งจะขึ้นกะเพรานะคะ ผักปังค่ะ เราอาศัยเพาะเองนะคะ นี่แตงโม แตงโมมีกินกันทุกปีนะคะ เจ๊จะไม่ซื้อซื้อเลยนะคะ แตงโมเราจะกินที่เราปลูกนะคะ เพราะเป็นพันธุ์จากประเทศไทย นี่ผักบุ้งในเฮาใกล้แล้วค่ะ ข้างนอก ข้างนอกยังไม่ได้ออกไปเลย นี่ถั่วพู ถั่วลิสง ถั่วพันโต มีทุกพริกเลยนะคะ ที่นี่นี่มะเขือ เล็กมะเขือน้อย เพราะพี่สาวปลูกหลายสายพันธุ์จัดเลยค่ะยังไม่ได้แยกอะไรเลยนี่มะเขือโตแล้ว มาดูมาดู อันนี้แมงลักค่ะ อันนี้ในเฮาส์นะเราจะลงก่อนนะคะ นี่ถั่วลิสงพันโต เม็ดโตๆเลยค่ะ เราจะไม่ปลูกเล็กนะคะ พันเล็กๆเราจะไม่ปลูกเลยค่ะ ขี้เกียจเก็บ เคยทุกปีปลูก แล้วไอ้พันโตนี่มันดกฝ่าโดดมาดกกันนี่แมงลัก ตะไคร้เริ่มแล้วสะระแหน่ นี่อันนี้เราก็ลงแล้วนะคะนี่โหระพา ลงไว้เฉพาะในเฮาส์ก่อนนะคะ เพราะเรายังไม่กล้าเสี่ยงข้างนอกชำตะไคร้ไว้ปลูกข้างนอก ลอยน้ำไม่รากออกก็จะไปปลูกอะไรอันนี้กะเพราไม่ต้องเปิดก็ดูอะไรไม่ขึ้นมะระขึ้นเต็มเลยค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วเราจะถ่ายให้ดูใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ